สวัสดีครับ เช้านี้นะครับผม เล่นลูกกลิ้ง เมื่อวาน คำว่าเมื่อวาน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 นะครับ ทำไมเราทำได้ดีกว่านี้ ทำไมเราทำได้เยอะกว่านี้ทำได้หลายครั้งกว่านี้ อย่าลืมนะครับว่า นาฬิกาชีวิต มันหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ห่วงหนึ่งของมนุษย์เรานะครับผม วัยกำลังเจริญเติบโต ก็ทำอะไรก็ดีไปหมด ช่วงขาลงของชีวิตนะครับผม ทำอะไรก็ แย่ไปหมด ไม่ใช่แย่ไปซะทุกเรื่อง เราต้องควบคุมปริมาณ ของร่างกายให้สมดุลอยู่อย่างสม่ำเสมอถ้าเราควบคุมเขาไม่ได้ เหมือนตาชั่ง ตวงถ้าไม่เสมอกันไม่สมันเกอ มันก็จะโอนเอ็น ไปข้างหนึ่งข้างใด ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งหนักมากๆก็จะตกลงสู่พื้น ก็ถือว่าแย่ครับ บางครั้งตกแรงๆตกทีเดียวปึ้งอีกฝั่งหนึ่งกระเด็น พังหก เรียบร้อยอุบิเหตุเอสเมนเตนตายเป็นเหม็นหอม ฉะนั้นปุ๊บ คำว่านาฬิกาชีวิต เราต้องดูแล ให้ เสมอกันสมันเกออยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างไร นั้นเราต้องสังเกตตัวเอง พยายามมองดูโลก ที่ สดสวยที่สวยงามที่เขา มีสุขภาพดี ลองไปหาข้อมูลดูข้อมูลที่ชัดเจน ถ้าตัวเราไม่ปฏิบัติตัว เองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีแล้วใครจะดูแลเราล่ะครับดัง พุทธองค์ท่านสอนว่าตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ว่ากันไป <laughs> นั่นก็คือเรื่องของ คำพูดแล้วก็ปรัชญานะครับแต่ความเป็นจริงนั้น แน่นอน เราต้องดูแลตัวเองให้ดีสั้นๆครับ เริ่มครับ